เจริญพร กลับมาจากบุรีรัมย์ เอ้ยทำไมหนูยังไม่นอนอีกแล้วลูก ฮะ หนูยังไม่นอนอีกเหรอ โอ้ยเอ้ยมานอนให้อ๋อ เอ้ย หืม ยังไงวะลูกเอ้ย พอคิดถึงจังเลยฮะ อ้าย อ้วน อ้วนคิดถึงพ่อเปล่า หืม อืมคิดถึงอ้วนนะเนี่ย โอ้ย อ้วนมองเห็น มองเห็นพ่อ พ่อมองเห็นคุณโยมมาทิ้งตัวนอนแผ่เลยอะ เอ้ยง่วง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 อ่า ก็เจริญพรบรรดาญาติโยม มืดแล้วนะ นะก็เลยเดินมาหาดูลูกชายคุณโยม แล้วลูกชายอยู่หรือเปล่านอนหรือยัง <laughs> ไงเอ้ย นอนคุณโยมอาจจะมืดหน่อยนะโยมนะ อันนี้ก็ ไอ้โต้งก็นอนแล้วโยม นะ แต่จ๋อ จ๋อนั่งเงาเงาอยู่เลย นะพอเห็นพ่อเท่านั้นแหละโยม โอ้โห มานอนแต่งเลย เอ้ยอ้วนเลยอ้วน อ้วนก็ถึงพ่อไหมลูก <laughs> โอ้โหโอ้ยเอาเอาเอาให้เต็มที่เลยลูกโอ้โห <laughs> เอ้ยอ้วน อะไรวันนี้วะ เออหาวหาวหาว เออ มืดแล้วนะโยมนะ นะ เดินมาเล่น ตาอ้วนเห็นนั่งเงาเงาคนเดียว พอเห็นเรานอนทิ้งตัวแผลเลยโอ้ยไม่ได้จับไข่นานแล้วเว้ย ไข่ใครวะนี่ไข่อ้วนเหรอ <laughs> มานั่งพิงตรงนี้คนเดียว เอ้ยง่วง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  ยังไง ถึงพ่อปะคันตรงไหนคันตรงนี้เอออ่าพ่อเก่าให้พ่อให้ไหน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 โอ้โห คันคันคัน พ่อเก่าให้ลูกพ่อเก่าให้ นะตอนนี้ก็ อยู่กับตาอ้วนนะคุณโยมนะ อาจจะมืดหน่อยนะพ่อมาถึง เย็นส่งน้ำส่งท่าซักผ้า แล้วก็เดินลงมาเล่นกับอ้วน โอ้ย อ้วนเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมาเล่นด้วยนะโอเคป่ะเดี๋ยวหนูขึ้นนอนนะลูกนะ ไม่นอนดึกนะลูก โอเค เอ้ยไข่ไข่นี่วะโอ้ยเป็นพวงเป็นพวงเลยนี่ <laughs> เอ้ยอ้วนเอ้ย เออเอา <laughs> เอาไปก่อนเดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่นะลูกนะ อ๋อไอ้โต้งนอนด้วยโต้งนอนอะไรอย่างนั้นนะเอาตูดชนอย่างนั้นนะ อืม เอออ่ะโอเค ให้ลิงอ้วน ลิงอ้วนนอนแล้วคนเดียวโอ้ยอ่ะ เออเอา นะเรียกมาเลยนะโยมนะ เรียกมาเลย อ้วนกูเนี่ย พ่อมาเล่นด้วยลูก พัดลมนะ พัดลมไม่อยู่อีกแล้ว สามเณรหรือไม่ก็ยายศรีเอาไปเก็บอีกแล้วโยม อากาศมันร้อนคุณโยมอย่างเงี้ยคือถ้าเราได้พัดลมเปิดเนี่ยมันจะนั่งเกาเขาได้นาน ปัดยุงปัดอะไรด้วย นะ ก็พัดลมวัดก็มีเยอะแยะนะอืมก็พยายามที่จะมีในบ้านจ่อสักอันนึงก็เอาไปเก็บกันอีกแล้วโอ้ยเนาะ <laughs> วันเอ้ย มันครับ วันนี้ถึงพ่อว่า ใครใครวะเนี่ยใครใช้วะใครจ๋อใช่ไหมเนี่ย อากาศอ่าช่วงเย็นก็ไม่ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะคุณโยมนะก็ยังอบอ้าวอยู่ นะอ้วนเอ้ย นะก็ได้มา <laughs> อาจจะไม่เห็นหัวคุณโยมเราเน้นที่จ๋อคุณโยมนะเน้นให้โยมเห็นจ๋ออิริยาบถของจ๋อให้ให้มากนะที่สุดคือจะเห็นอาตมาบ้างไม่เห็นบ้างไม่เป็นไร <laughs> อ้วน อ้วนมานอนเว้ย มันคิดถึงจังวะ คิดถึงอ้วนเว้ยคิดถึงเต้าอ้วนเว้ย เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน มันมันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยว มันเคี้ยวไอ้อ้วนมันเหงื่อออกก็โยมขนาดว่าส่งน้ำมาใหม่ๆนะส่งน้ำมาใหม่ๆก็ยัง อ่า เหงื่อออกแล้วโยมนะเพราะมันร้อน หาพัดลมไม่เจอโยมก็จะเอาพัดลมมาเปิดสักหน่อยนึง นะยายสีเก็บอีกแล้ว เราจะเก็บทำอะไรก็ไว้ในบ้านจ๋อเนี่ย มันไม่ไม่หายหรอกแล้วเราก็ล็อกประตูเนาะ ทีนี้เรามามันร้อนนะคราวนี้ ยิ่งช่วงเย็นๆนี่มันร้อน ว่าจะนั่งเกาสักครึ่งชั่วโมงคงจะไม่ไหวแล้วล่ะจ๋อ ก็ร้อนละ อ่ะก็ อ่าแค่นี้ก่อนกันละกันนะ เดี๋ยวพ่อไป ก่อนนะลูกนะจ๋อก็นอนนะเดี๋ยวถ้ามีพัดลมพ่อจะมาเกาให้นานๆหน่อย มันร้อนลูกพ่อเพิ่งจะส่งน้ำเสร็จ เพิ่งกลับมาถึงส่งน้ำซักผ้าอยู่นะก็เลยแวะมาเล่นกับลูกนะลูกนะ เออเดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆเออ <laughs> นี่คือเต้าอ้วนนะเต้าอ้วน นอนก็จะมีไฟอยู่ข้างบนนี้ดวงเดียวคนเดียวตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ว่าจะเอาออกเพราะว่ามันมันอยู่ใกล้เกินไปทำให้จ๋อกลัวจ๋อจะนอนหลับไม่สนิทเพราะเขาเป็นสัตว์ป่า นะควรจะตั้งไกลๆว่าเอาไปแล้วนะเขาก็เอามากันอีก <laughs> อ่ะก็ขอ หยุดแค่นี้จ๋อนะเดี๋ยวพ่อไปก่อน พรุ่งนี้พ่อมาเล่นด้วยโอเคเดี๋ยวขึ้นนอนนะไม่นอนดึกลูก โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเรามาเล่นกระจอกันสาธุเจริญพร โอ้ยคันคันคันอยากให้แม่แม่มาเกาให้ เอ้ยคัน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 โอ้ยเดี๋ยวพ่อมันร้อนลูกมันไม่ไม่มีพัดลมลูก อากาศตอนนี้ยุงเริ่มมาคุณโยมแล้วก็อากาศร้อนนี่เหงื่อออกเลย อากาศร้อนแล้วก็ยุงเริ่มมานะ เอ่อ บอกว่าอย่าเอาพัดลมไปเขาก็ชอบเอาไปกัน ทีนี้มันร้อนคุณโยมนะอ่ะก็พัดลมวัดนะมีเป็นมีเยอะคุณโยมแบบตั้งโต๊ะแต่ธรรมดาน่ะอืม มีประมาณหลายสิบตัวคุณโยม แต่พัดลมที่ว่าโยมพี่อ่าแกถวายนะ โยมพี่ตุ๊กถวาย เอาไว้ประจำที่ห้องที่บ้านจ๋อ นะก็ ถูกเอาไปละ <laughs> โอเคพอร้อนลูกแต่พอไปก่อนนะจ๋อร้อนนะเนี่ยเนี่ย อากาศมันร้อนนะแล้วก็ยุงด้วย ข้างล่างแต่ข้างบนก็ไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่แต่พ่อไปก่อนนะครับ โอเค ว่าน บ๊ายบาย